AI เผยข้อมูลสำคัญ แผ่นดินไหวในคัมชัตกา เตือนภัยสึนามิเขย่าญี่ปุ่น ญี่ปุ่นและประเทศในภูมิภาคแปซิฟิกต้องเผชิญกับภัยธรรมชาติที่ท้าทายอีกครั้ง หลังเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ถึง 8.7 แมกนิจูด นอกชายฝั่งคาบสมุทรคัมชัตกา ประเทศรัสเซีย เหตุการณ์นี้ทำให้เกิดคลื่นสึนามิที่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่ชายฝั่งของญี่ปุ่นอย่างรวดเร็วและรุนแรง โดยทางการญี่ปุ่นได้ออกประกาศเตือนภัย และสั่งอพยพประชาชนในพื้นที่เสี่ยงทันที AI เผยข้อมูลสำคัญจากการตรวจจับเหตุการณ์ครั้งนี้ว่า แผ่นดินไหวในคัมชัตกา มีศักยภาพสูงในการสร้างคลื่นสึนามิที่ใหญ่และอันตรายอย่างมาก จึงสามารถแพร่กระจายไปตามชายฝั่งแปซิฟิก และส่งผลกระทบถึงญี่ปุ่นได้ในเวลาอันรวดเร็ว ความแรงของคลื่นที่อาจสูงถึง 3 เมตร เป็นระดับที่สามารถสร้างความเสียหายต่อชุมชนชายฝั่ง และโครงสร้างพื้นฐานได้อย่างรุนแรง การเกิดแผ่นดินไหวที่คัมชัตกาในครั้งนี้ เกิดขึ้นในบริเวณที่เรียกว่าวงแหวนไฟ หรือ Ring of Fire ซึ่งเป็นแถบภูเขาไฟ และแผ่นดินไหวที่ล้อมรอบมหาสมุทรแปซิฟิก มีความเคลื่อนไหวของแผ่นเปลือกโลกสูง ทำให้พื้นที่นี้เสี่ยงต่อภัยพิบัติทางธรรมชาติบ่อยครั้ง ญี่ปุ่นเองซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณนี้จึงมีความเสี่ยงสูง และต้องเตรียมพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้เสมอ AI วิเคราะห์ว่า ความสามารถในการตรวจจับและแจ้งเตือนของญี่ปุ่น เป็นหนึ่งในระบบที่ทันสมัยที่สุดในโลก โดยใช้เทคโนโลยีเซ็นเซอร์และระบบสื่อสารที่รวดเร็ว เพื่อส่งสัญญาณเตือนภัยล่วงหน้าให้ประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รับทราบได้ทันเวลา ซึ่งช่วยลดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินได้มาก นอกจากนั้นทางการญี่ปุ่นได้ดำเนินการอย่างรวดเร็ว โดยสั่งอพยพประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัย พร้อมทั้งประกาศห้ามเข้าใกล้ชายฝั่งและพื้นที่เสี่ยงภัย รวมทั้งการระงับการปล่อยน้ำจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะเพื่อป้องกันความเสี่ยงจากผลกระทบของคลื่นสึนามิที่อาจเกิดขึ้น AI ยังเน้นย้ำถึงความสำคัญของการเตรียมพร้อมในระยะยาว โดยเฉพาะการพัฒนาระบบเตือนภัยให้มีความแม่นยำและครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ผ่านการใช้ปัญญาประดิษฐ์และเทคโนโลยีทันสมัยอื่น ๆ เพื่อให้สามารถรับมือกับภัยพิบัติที่มีความซับซ้อน และเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในยุคปัจจุบัน นอกจากนี้การให้ความรู้แก่ประชาชนเกี่ยวกับวิธีการรับมือกับภัยพิบัติ การฝึกซ้อมการอพยพ และการเตรียมอุปกรณ์ฉุกเฉินยังคงเป็นเรื่องจำเป็น ที่จะช่วยลดผลกระทบและสร้างความมั่นใจในช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์จริง AI ยังเห็นว่าการเสริมสร้างความแข็งแรงของโครงสร้างพื้นฐาน เช่นอาคารสะพานและระบบไฟฟ้า ให้สามารถทนทานต่อแรงสั่นสะเทือน และคลื่นสึนามิได้ เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต นอกจากนี้การวางแผนใช้ที่ดินและการพัฒนาพื้นที่อย่างระมัดระวัง เพื่อลดการตั้งถิ่นฐานในพื้นที่เสี่ยงภัย จะเป็นการเพิ่มความปลอดภัยในระยะยาว เหตุการณ์แผ่นดินไหวในคัมชัตกาครั้งนี้ จึงเป็นบทเรียนสำคัญที่เตือนให้ญี่ปุ่นและประเทศอื่น ๆ ในภูมิภาค เห็นความจำเป็นของการเฝ้าระวังและเตรียมพร้อมรับมือกับภัยธรรมชาติอย่างต่อเนื่อง ความร่วมมือระหว่างภาครัฐประชาชนและนักวิจัย จะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างระบบความปลอดภัยที่ยั่งยืน